ดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะนะคะมาค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อ random ว่าพลังงานผีบ้านผีเรือนที่คุณพำนักอาศัยอยู่ณปัจจุบันอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกอะไรกับคุณนี่คือพลังงานผีบ้านผีเรือนนะคะที่คุณพำนักอาศัยอยู่ณตอนนี้เวลานี้จะเป็นบ้านเช่าคอนโดหรืออะไรก็ตามแต่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณคะนะคะผีบ้านผีเรือนนะคะช่วงเวลานี้เขาอยากจะมาบอกอะไรหรือว่าอยากจะมาบอกนะคะโชคชะตาของคุณนะคะจะมีโชคมีลาภวันที่สิบหกหรือเปล่าใช่ไหมคะมาค่ะนะคะผีบ้านผีเรือนอาจจะเป็นมาบอกโชคบอกลาภคุณก็ได้นั่นเองค่ะมาค่ะณช่วงเวลานี้นะคะขออนุญาตสับไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะช่วงเวลาแม่หมอสับไพ่ตั้งจิตอธิษฐานขอให้คุณระลึกแผ่บุญกุศลแล้วก็เอ่ยคำว่าขอบคุณให้กับผีบ้านผีเรือนนะคะแล้วผีบ้านผีเรือนจะให้โชคลาภคุณนั่นเองนะคะ มาค่ะนะคะผีบ้านผีเรือนที่คุณพำนักอาศัยอยู่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นะคะนี่คืออะไรคะนี่คือห้าถ้วยนะคะความสิ้นหวังความหมดหวังนะคะการสูญเสีย นะคะบางคนอาจสูญเสียคนรักบางคน การสูญเสียเนี่ยนะคะผีบ้านผีเรือนบอกว่า อาจจะเป็นการสูญเสียคือญาติของคุณเสียไปแล้วก็ได้นะคะแล้วนี่คือจัดเมนต์สิ่งที่คุณปรารถนาคำอธิษฐานเขามาบอกคุณว่านะคะให้คุณกวาดน้ำอุทิศบุญกุศลแล้วคุณอย่าได้นะคะเกรงกลัวเขาเลยนะคะบางสิ่งบางอย่างถ้าคุณอ่อมคุณยมปัญหาเรื่องราวต่างๆมันกำลังจะหายสิ้นคุณกำลังจะได้รับคำขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือพลังงานของผีบ้านผีเรือนที่คุณพำนักอาศัยอยู่คุณอาจไม่ใช่เป็นเจ้าของแต่เขาเอ็นดูคุณเขาอยากจะมาสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะตอนนี้คุณรู้สึกอ่อมรู้สึกยมเศร้าเสียใจสามถ้วยมันแตกไปแล้วแต่ว่าสองถ้วยยังอยู่เพราะฉะนั้นให้คุณอยู่กับปัจจุบันลุกขึ้นมานั่นเองนะคะแล้วคำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงเขามองคุณอยู่ณชั่วขณะไม่ว่าคุณตอนนี้คุณทำอะไรนั่นเองนะคะนี่คือพลังงานผีบ้านผีเรือนที่มาสื่อสารกับคุณนั่นเองค่ะ งานโอ้โหผีบ้านผีเรือนคุณปรารถนาอยากจะมีบ้าน นะคะ งานตอนนี้งานคุณหนัก งานคุณหนักเพื่อที่โอกาสที่จะมีบ้านหลังใหญ่นะคะ นี่คือเป้าหมายของคุณที่สูงสุดใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณอาจจะบ้านอยู่บ้านเช่าอยู่คอนโดอะไร ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะมีบ้านหลังใหญ่แบบนี้ หรืออยากได้บ้านหลังนี้เป็นของตัวเอง หรืออยากผ่อนอยากปลดล็อกหนี้นะคะ หนี้ธนาคาร หนี้ธกสหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับบ้านของคุณ คุณจะได้ปลดล็อกแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะ ท่านผีบ้านผีเรือนบอกว่าคุณอยากได้บ้านสักหลังที่คุณทำงานหนักทุกวันนี้ เพื่อที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองใช่หรือไม่นะคะ แล้วผีบ้านผีเรือนว่ายังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะมีความสุขนะคะ นี่คือสี่อ่า four of wands นะคะ สี่ไม้เท้า ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณงานหนักๆ มันกำลังจะจบลง คุณอยากได้บ้าน คุณอยากได้นะคะ ที่ดินหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ช่วงเวลานี้มันกำลังจะมาถึงคุณแล้ว เพราะคำว่า judgment สิ่งที่คุณอธิษฐานกำลังจะเป็นจริงภายในนะคะ ปีนี้ถ้าคุณปรารถนาจะประสบความสำเร็จปีนี้ คุณจะประสบความสำเร็จในปีนี้ ถ้าคุณอยากได้บ้านหลังนี้ ผ่อนบ้านหลังนี้เสร็จคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ หรือคุณเป็นเจ้าของอยู่แล้ว แต่คุณนะคะ อยากปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างใช่ไหม อยากจะปลดหนี้ปลดสิน คุณอาจจะได้ปลด เพราะว่ามันขึ้นสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคือความสุขภายในบ้านของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง บ้านของคุณเคยนะคะ เคยเศร้า เคยอ่อม เคยยม เคยเกิดการสูญเสียใช่ไหมคะนะคะ บ้านของคุณเคยเกิดการสูญเสีย หรือว่าเพิ่งเกิดการสูญเสียไปก็ได้นั่นเองนะคะ นับจากนี้เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือหกถ้วย ดีมาก คุณหวนคิดคำนึงบางคนอยากจะกลับไปใช้ชีวิตเดิมๆที่บ้านเก่านะคะ คุณจะได้กลับไปไปภูมิลำเนาเดิมๆนะคะ บางคนคิดถึงความรักเก่า คิดถึงอดีตครั้งเก่า บางคนคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งในบ้านของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ คุณจะเติมเต็มได้ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอ่อมคุณยมนะตอนนี้ ความอ่อมความยมจะไม่มีเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลอง บางคนจะมีรักครั้งใหม่ ความสุขครั้งใหม่จะเกิดในบ้านของคุณ บ้านหลังเล็กนี่แหละค่ะ บ้านหลังเล็กหรือบ้านบ้านหลังใหญ่ก็อบอุ่นเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน หรือระดับนายพลนายพันคุณก็สามารถสร้างความสุขให้ตัวเองได้ ให้เป็นคนที่มี positive positive ก็คือพลังงานบวกอยู่ตลอดเวลา เมื่อเป็นคนที่มีพลังงานบวก คิดแต่มุมบวกบวก สิ่งนั้นผีบ้านผีเรือนจะเข้ามาสื่อสารกับคุณมามอบโชค มอบลาภให้คุณนั่นเอง แต่ถ้าคุณมีพลังงานลบๆ ใครพูดอะไรก็คิดไปทางลบกับคนอื่น อย่างนี้ไม่เอานะคะ จงมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานบวก แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ปัญหา นะคะห้าเม็ดห้า ห้าไม้เท้า ปัญหาที่คาราคาซังในเรื่องการงานนะคะ อย่าให้เป็นน้ำพึ่งหยดเดียวนะคะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะ ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์นะคะ แต่เราใช้สมองนะคะ เวลาถ้าเรามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องการงาน งานมันหนักก็จริง แล้วมีเรื่องนะคะ ขุ่นข้องหมองใจในเรื่องการงาน แล้วเอางานเนี่ยมาใส่ที่บ้าน ไม่เอานะคะ แบบนี้ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คนในบ้านอ่ะ toxic นะคะ เป็นพลังงานแย่ๆ เมื่อรวมตัวพลังงานแย่ๆภายในบ้านอ่ะ บ้านก็จะกลายเป็นบ้านไม่มีความสุข จะมีแต่พลังงานลบใส่กันตลอด ยิ่งเราสุมไปสุมไปสุมไปแบบนี้ค่ะ ทุกคน มันจะเป็นเหมือนภูเขานะคะ เพราะฉะนั้นล้างพลังงานลบออกซะนะคะ เคลียร์พลังงานลบออกตั้งแต่คืนนี้ที่คุณเข้ามาดู นี่คือผีบ้านผีเรือนบอกว่าที่บ้านของคุณที่คุณพำนักอาศัยอยู่อะ ถ้าเป็นบ้านเช่าหรืออะไรก็ตามนะคะ เอาแค่ห้องของคุณก็พอ อย่าให้ห้องของคุณมีพลังงานลบ แล้วอะไรก็ตามที่มันเป็น อะไรที่ toxic อย่าเพิ่งไปรับเข้ามา เพราะช่วงนี้ผีบ้านผีเรือนกำลังจะมอบโชค มอบลาภให้กับคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะมี baby แน่นอน แล้ว baby คุณคุณเตรียมรับโชครับลาภรับสุขความสุขขึ้นมา ผู้หญิงคุณจะมี baby แต่ถ้ามีอายุมากแล้ว ชีวิตของคุณจะมาลายหายสิ้น จะมีแต่ความสุขความอ่อมความยม ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว พลังงานลบคุณได้เข้าใจคำว่าพลังงานลบแล้ว อย่าเอาพลังงานลบเข้ามาสู่ในบ้าน เมื่อคุณไม่ได้เอาพลังงานลบมาสู่ในบ้าน คุณเป็นคนมีฐานะร่ำรวยนะคะ ไม่ว่าจะรวยแบบไหนก็คือรวย มีห้าบาทก็รวยได้เหมือนกัน คุณเห็นไหมคะที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ทำบุญหนึ่งบาทก็เป็นเศรษฐีได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ความรวยแตกต่างกันนั่นเองขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้สถานะตัวเองเป็นคนแบบไหน เหมือนแม่หมอเนี่ยแม่หมอก็จะชื่นชมตัวเองว่าแม่หมอเป็นเศรษฐีพันล้านร้อยล้านแบบนี้ค่ะ ทุกคนนี่แหละค่ะสิ่งที่เขามาสื่อ นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ นับจากนี้จะมีติดจะมีแต่สิ่งที่เป็นความสุขเข้ามาหาคุณ ผีบ้านผีเรือนนะคะ ณ ที่นี้อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นั่นเอง เป็นผู้หญิงที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่ด้วยนั่นเองนะคะ นะคะ ต่อค่ะ หรือยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ผีบ้านผีเรือนบอกว่าให้คุณโฟกัสที่งาน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ให้คุณโฟกัสในเรื่องการงานเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะสำเร็จด้วยนะคะ ด้วยสมองและสองมือของคุณนี่แหละค่ะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาดที่สุด ในสี่ สี่ สี่ราชินีเนี่ย ราชินีถือดาบฉลาดที่สุด เป็นคนที่วางเกมลุกวางเกมรับได้ฉลาดเฉลียวนั่นเองนะคะ เมื่อคุณจะคิดจะทำสิ่งใดแล้วโฟกัสในสิ่งนั้น แล้วสิ่งนั้นจะสำเร็จตามที่คุณคิดไว้นะคะ ให้โฟกัสจดจ้องกับตรงตรงนั้น คุณอยากได้บ้าน คุณก็ต้องทำงานจริงไหมคะ นี่คือความสำเร็จของคุณนั่นเองนะคะ เขาชื่นชมในตัวคุณในศักยภาพคุณไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาให้คุณลงมือทำโฟกัสแล้วลงมือทำตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บางคนจะได้นะคะ ได้งานใหม่ ได้งานใหม่เป็นงานออนไลน์ บางคนจะมีงานที่สองหรือจะมีหุ้นส่วนชีวิตเข้ามา หุ้นส่วนชีวิตอาจจะเป็นคู่รักนะคะ อาจจะเป็นหุ้นส่วนเรื่องการงานก็ได้นะคะ คุณอาจจะรับคนเข้ามาทำงานใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ รับ รับลูกน้องมาช่วยงานหรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าจะเป็นงานโลกออนไลน์ก็ได้นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ โอกาสใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะมีโชคมีลาภ นะคะ คุณชอบทำบุญทำทานใช่ไหมนะคะ ถ้าคุณมีเวลาว่างนะคะ คุณอย่าลืมเปิดโรงทานนะคะ ไปที่บ้านเก่าคุณสถานที่เก่าคุณแล้วพอทำโรงทานแล้วนะคะ อุทิศบุญกุศลให้เขานิดนึง เมื่อคุณมีเงินเข้ามา คุณมีเงินแน่นอนค่ะนะคะ คุณมีเงินแน่นอน เพราะคุณ คุณปรารถนาว่าให้คุณได้มีเงิน นี่คือผีบ้านผีเรือนมาบอกคุณว่าคุณจะมีทรัพย์มีสิน คุณเป็นคนที่ใจดีอยู่แล้ว คุณเป็นคนมั่งมีอยู่แล้ว เป็นคนรวยอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ และที่สำคัญคุณช่วยเหลือเผื่อแผ่ ถ้าอย่างที่ดีอ่ะ คุณไปไหว้พระแม่ธรณีนะคะ และนี่ค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ คุณทำบุญทำทานแจกโรงทานให้คนอื่น คุณชอบทำบุญทำทาน แล้วก็แจกโรงทาน เงิน เงินที่คุณได้มานะคะ ให้คุณทำบุญทำทาน ออกโรงทาน ก่อนที่จะเอาไปใช้หนี้ปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วคุณจะได้มาเป็นกอบเป็นกำนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เขามาบอก เมื่อคุณแจกโรงทาน ให้ระลึกถึงเขา ความยุติธรรม คุณลองเสี่ยงโชคนะคะ บ้านเลขที่ที่คุณพักอาศัยอยู่นะคะ แล้วคุณจะมีโชค มีลาภนั่นเอง เราบอกแค่นี้แหละค่ะ ต่อค่ะ แต่แม่หมอไม่มีซิก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณปะสาธุ สาธุ สาธุ คุณปรารถนาจะมีอะไรคะ คุณปรารถนาจะมีโชค จะมีลาภใช่ไหมคะ ไฮโลแฟน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในบ้านคุณ ท่านมาสื่อสารกับคุณ ท่านบอกว่า ถ้าคุณปรารถนาจะมีโชคมีลาภก็อยู่ในบ้านคุณนั่นแหละค่ะ โชคลาภนะคะ เดี๋ยวจะบังเกิดขึ้นแล้วคุณจะมั่งมีสีสุข นี่คือ The Hierophant แต่ถ้าคุณนะคะ ปัญหาเรื่องงาน เดี๋ยวจะมีครูบาอาจารย์ มีผู้ใหญ่ใจดีมาเคลียร์ปัญหาได้ให้คุณได้ หรือไม่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณเคารพศรัทธาที่อยู่ในบ้านคุณนั่นแหละค่ะ ท่านจะไปเคลียร์ปัญหาเรื่องบ้านเรื่องจัดการเรื่องการงานพลังงานลบออกจากตัวคุณเร็วๆนี้แหละค่ะ และที่สำคัญเวลาคุณทำอะไรอย่าลืมนึกถึงผีบ้านผีเรือน อุทิศบุญกุศลกวาดน้ำให้เขาด้วยนะคะ เอ่ยเอ่ยตามบ้านเลขที่และห้องของคุณไม่เอ่ยห้องก็ได้ค่ะ บ้านเลขที่นี้นะคะ ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับผีบ้านผีเรือน อ่า เจ้าที่เจ้าทาง ก็ส่วนเจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือน ก็ส่วนผีบ้านผีเรือน นั่นเองนะคะ มาค่ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสามไม้เท้า สามไม้เท้าคุณดูดีค่ะ คุณเตรียมตัวเลยค่ะ แพ็คกระเป๋าเดินทางค่ะ เดินทางไปไหนคะ เดินทางไปท่องเที่ยว คุณปรารถนาจะมีความสุข เดินทางท่องเที่ยวยิ่งคุณเดินทางมากเท่าไหร่ คุณจะได้มีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง และคุณจะมีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถซื้อตามที่คุณปรารถนานะคะ นี่คือสิ่งใหม่ๆ สามไม้เท้าคือโอกาสทางด้านการงานของคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ นับจากนี้จะมีแต่ความสุขในเรื่องการงาน คุณปรารถนาให้การงานคุณเจริญรุ่งเรือง การงานคุณเจริญรุ่งเรืองแน่ค่ะ แต่ถ้าคุณปรารถนาจะมีเบบีหรือให้ครอบครัวคุณมีความสุข คุณก็จะมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพาสปอร์ตไปเลยค่ะ บางคนจะได้เดินทางจริงๆ คุณได้หลุดพ้นออกจากปัญหานะคะ ตรงนี้นั่นเองนะคะ ห้าไม้เท้า เตรียมทำพาสปอร์ตการเดินทาง คุณจะได้เก็บเสื้อผ้าไปท่องเที่ยวต่างประเทศนั่นเองนะคะ หรือว่าไปทำงานต่างประเทศ บางคนไม่ใช่ไปทำงานต่างประเทศ แต่ว่าจะได้ไปเที่ยวเป็นต่างไปต่างประเทศนั่นเองนะคะ นี่คือสื่อที่นะคะ บางคนได้ทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วล่ะค่ะ แต่บางคนจะได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศทำพาสปอร์ตทำวีซ่าไว้เลยค่ะนะคะ นี่คือโอกาสใหม่ๆของคุณ บางคนนะคะ อุปสรรคปัญหาในเรื่องการงาน คุณจะเคลียร์ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้หลุดพ้นปลดล็อกนะคะ จากความอ่อมความยมความสูญเสียในครั้งนี้ คุณจะกลับมาเป็นคนที่สวย คนที่พาว คนที่หล่อ คนที่ perfect กลับมาหาคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ บ้านหลังนี้จะมีแต่ความสุขคุณอยู่ไปเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ที่พักอาศัยตรงนี้จะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณอยู่แล้วมีแต่เงินเข้า นะคะ บ้านหลังนี้ที่คุณปลูกอยู่ หรือว่าที่คุณอาศัยอยู่ คอนโดที่คุณอยู่ ห้องที่คุณอยู่บ้านเช่าหรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย บ้านหลังนี้นะคะ จะนำพาเงินทองเข้าสู่ห้องเช่าของคุณ เข้าสู่คอนโดของคุณ ห้องเช่าคอนโดของคุณ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ความสุข The Strength คุณเป็นคนเก่งนะคะเขาชื่นชมในตัวคุณนะคะผีบ้านผีเรือนชื่นชมในศักยภาพของคุณที่คุณเป็นคนมีความสามารถมีความอดทนเป็นคน strong ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะเจอปัญหาดูดิคะห้าถ้วยหัวใจที่แตกสลายและก็เรื่องการงานที่นะคะมันก็หนักเหมือนกันเลยค่ะมันเหมือนแบบว่าใยแมงมุมที่แก้ไม่ได้สักทีแต่คุณได้แก้ได้แล้วเพราะความเข้มแข็งความที่คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามเขาชื่นชมเขามองเห็นคุณตลอดเวลานะคะนี่คือสิ่งที่ผีบ้านผีเรือนมาสื่อกับคุณนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้คุณจะมีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตคุณนี่คือ เก้าถ้วยเก้าถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตครอบครัวของคุณจะกินอิ่มกินเต็มทำบุญทำทานคุณปรารถนาอยากจะมีอะไรเก้าถ้วยคือความสุขเหลือๆคุณปรารถนามีความมั่นคงมีเงินมีทองมีทรัพย์มีสินคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนารวยแล้วรวยอีกนะคะมีความสุขแล้วมีความสุขอีกคุณจะไม่มีพจนานุกรมคำว่าขาดแคลนอยู่ในพจนานุกรมในบ้านของคุณในคอนโดของคุณหรือในบ้านเช่าของคุณนั่นเองค่ะนี่คือเก้าถ้วยนะคะการงานอะไรก็ตามแต่มันจะสำเร็จได้อย่างง่ายดายเพราะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถแม้ว่างานนั้นจะยากขนาดไหนเหมือนคุณแก้ไขใยแมงมุมแต่คุณก็สำเร็จได้จนคนอื่นทึ่งในความสามารถของคุณนะคะถ้าว่าคุณแก้ไขโจทย์ปัญหานี้ได้ยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องครอบครัวของคุณก็ตามแต่นี่คือสิ่งที่ผีบ้านผีเรือนเขามาสู่กับเขามาสื่อกับคุณว่าคุณเตรียมตัวรับความสุขได้เลยค่ะความสุขมีทั้งเงินมีทั้งทองมีทั้งความสุขเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะต่อค่ะ คุณไม่ต้องลังเลคุณไม่ต้องสงสัยบางคนนะคะจะเจอคู่แข่งที่นะคะคุณเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองในบางครั้งคุณจะเจอคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับคุณแต่ให้คุณได้รู้เลยว่าแม้คุณจะเจอคู่แข่งที่เก่งขนาดไหนถ้าคุณมีความมั่นใจและเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองเมื่อคุณไปสอบแข่งขันนะคะคุณต้องมั่นใจว่าคุณสอบได้เมื่อคุณมั่นใจแบบนี้คุณก็สอบได้แต่ถ้าคุณกำลังขึ้นเวทีแล้วคุณยังไม่มั่นใจนะคะคุณก็ไม่สามารถเป็นนางงามได้หรือประกวดอะไรคุณก็ไม่มีทางชนะถ้าคุณยังขาดความมั่นใจนั่นเองนะคะความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะทุกคนนี่คือพลังงานผีบ้านผีเรือนที่มาสื่อสารกับคุณณค่ำคืนนี้นั่นเองต่อค่ะ Page of Swords ศึกษานะคะ คุณเป็นคนที่ชอบอะไรท้าทาย เป็นคนที่ศึกษาแล้วมีความทะเยอทะยาน อะไรที่คุณไม่เข้าใจนะคะ คุณจะศึกษาให้ถ่องแท้ แม้แม้สิ่งนั้นคุณจะไม่เคยทำก็ตามนะคะ เหมือนคุณ นะคะ ไปเป็นดีเจใหม่ๆ คุณก็ต้องมีการฝึกใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะชื่อเสียงของคุณ เมื่อคุณมีความความพยายามที่อยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนั่นเอง นี่คือพลังงานนะคะ พลังงานของผีบ้านผีเรือนของคุณมาสื่อสารกับคุณนะคะ ความสุขของคุณล้นเหลือค่ะ เพราะขึ้น ดี เอ็ม เพจ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ จะมีคนมามอบโอกาสดีๆนะคะ เป็นผู้ชายรูปงาม เป็นผู้หญิงรูปสวยนะคะ ระวังสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แต่คุณสุขภาพคุณดีอยู่แล้วค่ะนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นี่คือ Nine of Cups คุณจะมีความสุขเกิดขึ้นอีกครั้ง จะมีคนมามอบความสุขให้คุณ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป มาชี้ช่องทางดีๆ หรือมามอบความสุขให้กับคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็จะเป็นคนคนที่แบบสุขุมนุ่มลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดน้อย แต่ดูอาจจะเจ้าชู้นะคะ <laughs> ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้นี่คือการงานของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ความสำเร็จทางด้านการงานของคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ นี่คือเทียนเล่มใหม่ของคุณ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ครอบครัวคุณเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่ง ทั้งในบ้านและนอกบ้านอยู่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม มีเพื่อนเยอะนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ขึ้นตำแหน่งนะคะ หลายๆตำแหน่งขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ นี่คือราชินีถือไม้เท้านั่นเองนะคะ คุณจะเดินไปทางไหน คุณก็สร้างความสุขให้กับคนอื่นเสมอ แล้วคุณก็สร้างความสุขให้กับตัวเองเสมอนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะได้รับอิสระ คุณจะได้รับฟรีดอมทุกสิ่งทุกอย่าง ตามที่คุณปรารถนา The Fool คุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านหลังนี้จะนำพาแต่ความสุขมาสู่คุณ ถ้าคุณไม่ไม่อ่อมไม่ยมไม่ไม่อ่อมไม่ยมแล้วก็ไม่เอาพลังงานลบเข้าบ้านหรือว่าเข้าห้องคุณนะคะ นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านคุณ The Fool คือความสุขคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ นี่ค่ะ คุณจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขสร้างได้ด้วยตัวคุณ คุณอยากไปไหนอยากทำอะไรนับจากนี้ ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ อย่าเอาความนะคะ ทุกความอ่อมความยมมาครอบงำความสุขดีๆในชีวิตของคุณที่มันห่างหายไปนานแล้ว ลองยิ้มสิคะ ยิ้มอยู่ในกระจกแล้วคุณจะได้รับแต่ความสุขนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นี่คือการเงินของคุณคุณวางแผนวางคุณได้วางแผนระเบียบแบบแผนชื่อเสียงการเงินของคุณจะได้มานี่คือแปดเหรียญ นะคะแปดเหรียญคือตอนนี้คุณจะก้าวไปสู่เก้าเหรียญ นะคะความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดมาจากทักษะในวิชาชีพในการงานที่คุณได้ลงมือลงแรง นะคะลงมือลงแรงทำนะคะด้วยความสามารถของคุณนับจากนี้จะมีแต่คนมาขอคุณ ขอเป็นอ่ามาเรียนด้วยได้ไหมทำไมเก่งจังอยากเป็นแบบนี้อยากเป็นแบบนี้คุณคือ The Idol คนหนึ่งนั่นเองนะคะนี่ค่ะสิ่งที่ การงานของคุณนับจากนี้จะประสบความสำเร็จจะมีชื่อเสียงโด่งดังกังวานนั่นเองนะคะโด่งดังกังวานในองค์กรของคุณหรือนอกองค์กรก็ได้เพราะว่ามันขึ้นแปดเหรียญยังไงก็มีชื่อเสียงโด่งดังชื่อเสียงนี้เกิดมาจากทักษะที่มีความชำนาญเป็นผู้ชำนาญในด้านนั้นๆเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามานั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนนะคะอาจจะมีงานหนักเข้ามาบางคนนะคะคุณศึกษางานจนรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมงานหนักจังเลยไม่เป็นไรค่ะนะคะงานหนักบางคนก็หาโอกาสช่องทางใหม่ๆให้กับองค์กรตัวเองถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะถ้าเจองานหนักก็ปล่อยวางหรือว่าบางคนนะคะถ้าไม่ใช่เป็นเจ้าของธุรกิจคุณก็คิดจะหาหนทางใหม่นะคะหรือว่าการออกจากงานนั่นเองนะคะแต่คุณไม่ได้ออกจากงานหรอกค่ะเพราะว่าโอกาสใหม่ๆนะคะบางคนจะอยากจะย้ายบ้านนะคะอยากบางคนอยากจะย้ายออกจากที่ตรงนี้นะคะห้องเช่าตรงนี้คอนโดตรงนี้ก็ได้คุณรู้สึกว่าทำไมมันเบื่อมันเซ็งมันอยากออกจากตรงนี้จังเลยมันเหมือนมีอะไรดลใจให้คุณอยากจะออกใช่ไหมคะอ่ะถ้าคุณคิดว่าอยากจะออกจากตรงนี้คุณจะได้ออกไหม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะออกทำไมเล่าบ้านหลังนี้มอบแต่เงินให้คุณการงานของคุณคุณจะได้เงินให้โฟกัสในเรื่องเงินก็พอนะคะให้โฟกัสในเรื่องเงินเพราะตอนนี้บ้านหลังนี้จะนำเงินนำทองมาสู่ชีวิตคุณนั่นเองนะคะนี่คือความสุขของคุณ นะคะบ้านหลังนี้จะช่วยถ้าคุณตอนนี้ไม่มีเงินผ่อนหรืออะไรก็ตามแต่ในเรื่องบ้านคุณจะมีเงินผ่อนบ้านนะคะผีบ้านผีเรือนจะมามอบโชคครั้งใหญ่ให้คุณให้คุณโฟกัสนะคะแล้วคุณจะมีโชคมีลาภโชคลาภครั้งใหญ่นะคะครั้งใหญ่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่จากผีบ้านผีเรือนนี้แหละค่ะถ้าคุณอยากจะย้ายอยากจะออกจากตรงนี้นะคะ ถ้าคุณออกไปนะคะคุณอยากจะออกก็ได้ค่ะนะคะจริงไหมคะถ้าออกขอให้ดีถ้าไม่ออกขอให้ร้าย โอ้ The Devil คุณไม่ได้ออกหรอกค่ะนะคะ นะคะ เพราะว่ามันออกแบบนี้ เพราะว่าเราบอกว่าถ้าออกขอให้ดี ถ้าไม่ออกขอให้ร้าย นี่แหละค่ะ คุณไม่ได้ออกหรอกค่ะ แล้วเขาจะมอบโชคให้คุณ เขาจะให้คุณออกได้ไงคะ ในเมื่อเขาเอ็นดูคุณขนาดนี้ เขาอยากช่วยเหลือคุณจะตาย นี่คือดวงจิตดวงวิญญาณของเขาที่มาสื่อกับคุณ The Devil สำหรับนี้เราเปิดมานานแล้ว แต่ไม่เคยออก The Devil เลย นี่คือครั้งแรกที่เขามาสื่อกับคุณ นี่คือพลังงานจากผีบ้านผีเรือน คุณอยู่ต่อไปค่ะ แล้วคุณจะมีแต่โชคแต่ลาภ แล้วอย่าลืมทำบุญทำทาน อุทิศบุญกุศลให้เขานะคะ เพราะว่า เขาไม่เคยออกเลย นี่คือครั้งแรก สำหรับนี้เราเปิดบ่อยนะคะ แต่ The Devil ไม่เคยออกเลยนะคะ นี่คือเขามาสื่อกับคุณตรงๆ ถ้าตอนนี้คุณคิดอยากจะย้ายบ้าน ย้ายคอนโด หรือย้ายอะไรก็ตาม หรือเหนื่อยนะคะ อยากจะแบบว่าเกี่ยวกับบ้านคุณนี่แหละค่ะ คุณไม่ได้ย้ายหรอกค่ะ นะคะ หรือว่าคุณจะเอาไปเข้าธนาคารหรืออะไรก็ตามแต่ เดี๋ยวจะมีเงินก้อนใหญ่มาให้คุณปลดล็อกในเรื่องบ้านของคุณ เดี๋ยวผีบ้านผีเรือนจะช่วยคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาสื่อนะคะ เป็นโอกาสที่ดีๆ แล้วสิ่งที่เขามาสื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เอ็นดูคุณด้วยนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างการเงินจะหลั่งไหลเข้ามา มีแต่ความมั่งคั่งเป็นเศรษฐีคุณอยู่ไปเลยค่ะ ปีหกแปด อย่าเพิ่งย้ายนะคะ เราบอกแค่นี้แหละ ถ้าคุณย้ายแล้วคุณจะเสียใจนั่นเอง เพราะว่าบ้านหลังนี้จะทำให้คุณมีแต่คำว่าร่ำรวย ห้องเช่าหลังนี้มีแต่รวย รวย รวยนั่นเอง แล้วอย่าลืมอุทิศบุญกุศลทำโรงทานนะคะ แผ่เมตตาให้เขาด้วยนะคะ ถ้าคุณได้เห็นคลิปนี้ให้คุณได้รู้เลยว่านี่คือนะคะ ดวงจิตของผีบ้านผีเรือนที่คุณพำนักอาศัยอยู่มาสู่กับคุณ เขากำลังจะมอบโชคมอบลาภให้กับคุณนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ